พระจันทร์คำว่าพระจันทร์ก็7ก็ได้
อืม
น้ำก็1ก็ได้
อืม
แล้วก็ผู้หญิงก็นาม4แต่ผู้หญิงทั้งหมดมี4คน
ครับผู้หญิง4คน
ก็นาม4อยู่แล้วอันนี้พระจันทร์
เลข 4 พระจันทร์0
อันนี้พระจันทร์7ก็ได้หรือ
พระจันทร์7 ก็ได้
น้ำ 1
น้ำ1ก็คือ0ก็เป็น7ได้เป็น1ได้มี9มี3มี4มี8เนาะ
อาจจะประมาณนี้จ้ะ
ครับของอาจารย์
ครับแปลเบื้องต้นแปลปกเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้
ลุงป๋อง เบื้องต้นอยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปหาลุงป๋องนะครับ กูรูอีกท่านหนึ่งที่เป็น ศาสตร์ของตัวเลขหลายคนก็ติดตาม เลขของอาจารย์ ป๋องหรือว่าลุงป๋องนั่นเองที่อยู่ ศรีขอรภูมิ สำหรับคลิปนี้ ได้เดินทางไปที่อำเภอศรีขอรภูมิ ไปหาลุงป๋องลุงป๋องก็เลย แปลปกลอตเตอรี่ มาเล่าบอก เป็นแนวทางสำหรับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เดี๋ยวไป หาลุงป๋องและ ไปดูตัวเลขแปลปกกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับมาหาลุงป๋องนะครับผมมาทำข่าวนะ มาหาพี่สมุทรกสิภาพไปบัน จะลงนะครับเพิ่งกสิภาพไปเพิ่งกนัดมาอยู่นี่พอดีบังเอิญว่าผ่านมาที่หาลุงป๋องกับ มหากูรู ศาสตร์คนหนึ่งนะครับที่เก่งในเรื่องของศาสตร์ของตัวเลขครับโอ้ถูกมาหลายงวดแล้วครับ FC ของลุงป๋องก็คงจะ รู้ดีนะครับเนาะนี่ฮะเพิ่นกำลังเฮ็ด เพิ่นกำลังเย็บ กำลังเย็บเข้าที่เข้าทาง จักสิเย็บเห็นหยังผมก็บ่เข้าใจครับเย็บแล้วก็ฉีกออกฉีกออก
<laughs> เย็บแป๊บเดียวคนก็มาซื้อ
บางคนมาซื้อแล้วก็ฉีกออกฉีกออก
เออเย็บแป๊บเดียวคนก็มาซื้อ
แต่ว่ามันก็เป็นธรรมเนียมนะมันต้องอยู่ในแผงมันจะได้หาง่ายเรียงตัวเลขให้ง่ายเนาะ ชอบตัวใดก็เลือกเอาไว้จังซั่นคนลูกค้ากำลังหยิบให้ได้ครับลุงป๋อง
ลุงป๋องหยิบแล้ว
หยิบรางวัลที่1
<laughs> หยิบรางวัลที่หนึ่งออกมาแล้วลุงป๋อง
อืม
ลุงป๋องแก
เบิ่งว่าลุงป๋องงวดนี้เพิ่นสิมักตัวใด
ดูว่าลุงป๋องสิหยิบตัวใดเนาะ งวดนี้
เด็กละเมอ
เลขละเมอ
หาบ่ได้
เลขละเมอลุงป๋องนี่หาซื้อยากนะ
งวดนี้
เลขละเมอบ่
ไม่รู้เลขละเมอ
อ๋อ
วันนี้เอาแปลปกก่อนเนาะ
ครับ
แปลปกก่อน
แปรปก
อันนี้เป็นรูปนี้เป็นรูปลอยกระทง
ลอยกระทงครับ
รูปลอยกระทง
วันลอยกระทง ซึ่งความจริงวันที่19 15 ค่ำเดือน12
ครับ ครับ
นะครับ เป็นความจริงก็อยู่ประมาณนี้ ดูตามหลักก็พระจันทร์ก็มีโอกาสที่จะเป็นเลข0กับพระจันทร์คำว่าพระจันทร์ก็7ก็ได้
อืม
น้ำก็1ก็ได้
อืม
แล้วก็ผู้หญิงก็นาม4แต่ผู้หญิงทั้งหมดมี4คน นะครับกระทงนี้น่าจะเป็น9เบื้องต้น
อ๋อ
ครับ คงเป็น9แล้วก็ จะมีบ้านก็เป็น4เหมือนกัน จะมีลายกระหนก2ที่เลขอาจจะหาบก็ได้ก็เป็นไปได้
เลขหามก็ได้
แล้วก็น่าจะมีต้นไม้ด้วยเนาะอยู่ไกลๆมีเขียวๆต้นไม้อยู่ข้างบ้าน
ครับ
ครับมีกระเป็นลูก2ซ้อนอยู่คนละฝั่ง
ครับ
นะครับผมก็แปลไปแล้ว
แปลปก
แปลปกได้ตัวไหนบ้างครับ
แต่ปกต้นนี้นี่ครับ
ได้นี่
นี่
อันนี้ก็มาจากผู้หญิง4คน
ครับผู้หญิงสี่คน
ก็นาม4อยู่แล้วอันนี้พระจันทร์
เลขสี่ พระจันทร์ศูนย์
อันนี้พระจันทร์7ก็ได้หรือ
พระจันทร์เจ็ดก็ได้
น้ำ 1
น้ำหนึ่ง
อันนี้0ได้กับ7พระจันทร์9นี้ก็มาจากกระทง
อืม
อันนี้ผู้หญิงนั่งอยู่3คน
ครับ
ครับ
8นี่น่าจะเป็นต้นไม้อยู่ไกลๆก็โดยย่อก็ประมาณนี้นะ
แปด ครับ
ต้นไม้ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม นะครับ
เลขบนก็มี
ก็ยังไม่ได้บอกว่าบนว่าล่างบนอยู่ในนี้ล่ะ
ศูนย์ บ นเลขบนฮะเลขบนเลขบนนะ
ก็ยก
วน
เลขบนก็คือศูนย์ ก็เป็นเจ็ดได้เป็นหนึ่งได้มีเก้ามีสามมีสี่มีแปด เนาะ
อาจจะประมาณ
ครับ
ของอาจารย์
นี้จ้ะ ครับแปลเบื้องต้นแปลปกเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้
ลุงป๋อง เบื้องต้นอยู่ สำหรับ ตัวเลขของลุงป๋องเมื่อสักครู่นี้นะครับแปลปก ได้มาแล้วไม่ว่าจะเป็น9ก็ดี1ก็ดี0ก็ดี8ก็ดี มีอะไรอีกอ่ะ4ใช่ไหมครับแล้วก็3ตัวนี้ที่วงกลมให้ เยอะตัวหรือเปล่าหลายคนพูดอย่างนี้ถาม เลขเยอะตัว ก็ยังไม่สรุปผลที่แน่นอนว่าในกลุ่มของตัวเลขที่ลุงป๋องให้มานั้น นะ สรุปตัวไหนที่ชัดเจนเอามาเป็นแนวทางก่อนนะครับในกรอบหรือจะในวงกลมที่มีเลข4ก็ตามแต่งวดนี้ลุงป๋องบอกว่า นะไม่ว่าจะ0ก็ดี4ก็ดีนะครับมีแน่ มาเป็นแนวทาง อาจนะลุงป๋องบอกว่าไม่ว่าจะเป็น4ก็ดี0ก็ดี นะครับอย่าพึ่งนะครับจับไว้ก่อน เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับในงวดวันที่16พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเป็นแนวทางมีตัวเลขประมาณนี้ก่อนแต่ถ้าใครชอบตัวไหนอะไรยังไงนะครับฉีกออกได้หรือนำตัวเลขที่ชอบไปจับคู่แต่ในทั้งหมดมี 5-6 ตัวที่ลุงป๋อง วงกลมไว้ให้นะครับ เป็นตัวเลขแปรปกอาจจะเยอะนิดหนึ่งเพราะยังไม่ได้ถอดออกนะครับแล้วไปจับคู่เอาถ้าใครมีตัวเลขอยู่ในใจหรือครูบาอาจารย์ ที่ให้มาแม่นๆ ก็นำมาเทียบเคียง เป็นสูตรเทียบเคียง ถ้าตัวไหนตรงกันเป๊ะโอเค ถอดออกมานำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ โอเค พอได้นะ พอได้อยู่ พอได้อยู่ <laughs> เอาเป็นว่านะครับ คลิปนี้นะครับ พอเป็นแนวทาง พอเป็นแนวทางก่อน อีกหลายวันกว่างวดจะออก เดี๋ยวจะเดินทางไปหาลุงป๋องเหมือนกันนะครับ ว่าสรุปแล้วได้ตัวไหนที่ชัดเจน คลิปต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปที่ลุงป๋องเนี่ยละเมอ เดี๋ยวผมไม่นำมารวมกันนะครับ เอาเป็นว่าดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ดูคลิปต่อไปสำหรับเลขละเมอลุงป๋องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทาง ทาง YouTube และก็ทาง Facebook สนมนิวส์วาไรตี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี มีชัย ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีถูกหวยทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
จันทร์ คำว่าพระจันทร์ก็เจ็ดก็ได้ น้ำก็หนึ่งก็ได้ แล้วก็ผู้หญิงก็นามสี่ แต่ผู้หญิงทั้งหมดมีสี่คนนะครับ กระทงนี้น่าจะเป็นเก้าเบื้องต้น
อ๋อ ครับ
กระทงเป็นเก้า แล้วก็จะมีบ้าน บ้านก็เป็นสี่เหมือนกัน จะมีลายกระหนกสองที่ เลขอาจจะหาบก็ได้ ก็เป็นไปได้
เลขหาบก็ได้
แล้วก็น่าจะมีต้นไม้ด้วยเนาะ อยู่ไกลๆ มีเขียวๆ ต้นไม้อยู่ข้างบ้าน
ครับ
ครับ มีกระเป็นลูกสองซ้อนอยู่ อยู่คนละฝั่ง
ครับ
นะครับ ผมก็แปลไปแล้ว
แปลปก
แปลปกได้ตัวไหนบ้างครับ
ได้ นี่
นี่
อันนี้ก็มาจากผู้หญิงสี่คน
ครับ ผู้หญิงสี่คน
ก็นามสี่อยู่แล้ว
เลขสี่
อันนี้พระจันทร์
พระจันทร์ศูนย์
อันนี้พระจันทร์เจ็ดก็ได้ หรือ
พระจันทร์เจ็ดก็ได้
น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
อันนี้ศูนย์ได้กับเจ็ด พระจันทร์ เก้านี้ก็มาจากกระทง อันนี้ผู้หญิงนั่งอยู่สามคน
ครับ
ครับ
แปดนี่น่าจะเป็นต้นไม้อยู่ไกลๆ โดยย่อก็ประมาณนี้นะ
ครับ
ต้นไม้ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
เลขบนก็มี
ก็ยังไม่ได้บอกว่าบนว่าล่าง บนอยู่
บน ในนี้ บน บน เลขบนฮะ เลขบน เลขบนนะ
บน
เลขบนก็คือศูนย์ก็เป็นเจ็ดได้ เป็นหนึ่งได้ มีเก้า มีสาม มีสี่ มีแปด เนาะ
อาจจะประมาณ
ของอาจารย์
ครับ แปลเบื้องต้น แปลปกเบื้องต้นก็อยู่ประมาณ
เบื้องต้นอยู่
ของ